สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Note Family ครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูวิธีการตั้งค่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับบน Windows สิบ นะครับให้อยู่ในโหมด Night Light นะครับหรือว่าโหมดกลางคืนนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโหมดถนอมสายตานะครับซึ่งหมวดนี้นะครับก็จะเป็นหมวดที่จะช่วยลดอาการเมื่อยล้านะครับของสายตาเรานะครับเมื่อเวลาเราจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆนะครับสายตาเราก็จะเกิดอาการเมื่อยล้านะครับซึ่งการตั้งค่าในหมวดนี้นะครับก็จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าของสายตาเราได้ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคครับพร้อมแล้วนะครับก็ไปรับชมวิธีการตั้งค่าได้เลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับพร้อมแล้วก็ไปรับชมวิธีการตั้งค่าโหมดถนอมสายตาได้เลยครับโอเคครับท่านผู้ชมครับนะครับตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการตั้งค่ากันแล้วนะครับผมจะทำบน Windows สิบ นะครับอันดับแรกนะครับให้ทุกคนไปที่ Start ครับ แล้วก็ไปที่ Settings นะครับตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนไปที่ System นะครับ จากนั้นนะครับให้ทุกคนเลือกเมนูทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นเมนูที่ชื่อว่า Display นะครับตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่ขวามือนะครับแล้วก็ให้ทุกคนมองหาคำว่า Night Light Settings นะครับ Night Light Settings ตามนี้นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้าจอของการตั้งค่า Night Light Setting เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับถ้าเราจะเปิดโหมดถนอมสายตานะครับให้ใช้งานได้ทันทีผมขอเรียกโหมดถนอมสายตาแล้วกันเพราะว่ามันง่ายต่อการอธิบายนะครับบางคนอาจจะเรียกโหมดกลางคืนนะครับหรือว่าโหมด Night Light ตามชื่อมันเลยนะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมขอเรียกว่าโหมดถนอมสายตานะครับเพื่อง่ายต่อการอธิบายนะครับโอเคครับถ้าเราจะเปิดโหมดถนอมสายตานะครับให้ใช้งานได้ในทันทีนะครับให้เราคลิกที่ปุ่มนี้เลย นะครับ Turn on now นะครับ Turn on now นะครับคลิกลงไปนะครับก็จะเป็นการเปิดโหมดถนอมสายตาในทันทีครับเราจะเห็นได้ว่านะครับหลังจากที่เปิดโหมดถนอมสายตาแล้วนะครับหน้าจอของเรานะครับจะมีแสงสีส้มนะครับเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็เพราะว่าการทำงานของโหมดนี้นะครับโหมดถนอมสายตานะครับมันจะเป็นการลดแสงสีฟ้าของหน้าจอลงมันก็จะทำให้จอเนี่ยนะครับ มีความเป็นสีส้มเพิ่มขึ้นมานะครับมีแสงสีส้มเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะช่วยให้จอของเราเนี่ยมีการถนอมสายตามากยิ่งขึ้น นะครับในโหมดนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับเพิ่มลดของแสงสีฟ้าได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับโดยการลดหรือเพิ่มแสงสีฟ้านะครับเราก็สามารถที่จะปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ผมขอเรียกว่า scroll bar แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเลื่อนได้นะครับ ก็ถ้าจะเพิ่มแสงสีฟ้านะครับเราก็ ลด ลงมาทางด้านซ้ายนะครับ อ่า อันนี้เป็นการเพิ่มแสงสีฟ้านะครับ ถ้าเราจะทำการ ลดแสงสีฟ้านะครับ เราก็เลื่อนไปด้านขวานะครับ จอของเราก็จะ มีสีส้มเพิ่มมากขึ้น นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ และในโหมดนี้นะครับโหมดถนอมสายตานะครับ เรายังสามารถที่จะตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ การเปิดโหมดถนอมสายตาได้เองตามที่เราต้องการ พูดง่าย ๆว่านะครับ เป็นการตั้งเวลาเพื่อที่จะทำการเปิดปิดโหมดถนอมสายตานั่นเอง โดยให้ทุกคนไปที่หัวข้อ schedule นะครับ schedule ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วให้ทุกคนมาที่ checkbox ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ มันขึ้นคำว่า off นะครับ นั่นก็คือว่าโหมดนี้มีการปิดอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดใช้งาน นะครับ เราก็ทำการคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเปิดการใช้งานนะครับ จากนั้นมันก็ขึ้นคำว่า on นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับเราเมื่อเราเปิดโหมดนี้แล้วนะครับ มันจะขึ้นตัวเลือกขึ้นมาให้เราถึง สอง ตัวเลือกด้วยกัน นะครับ โดยตัวเลือกแรกนะครับก็คือ sunset to sunrise นะครับ ก็หมายถึงว่าโหมดถนอมสายตานะครับ จะเปิดใช้งานนะครับ เวลาที่พระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วก็ จะปิดการใช้งานเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น สังเกตว่าตอนนี้นะครับ ตัวเลือกแรกนะครับไม่สามารถเปิดใช้งานได้ การที่จะเปิดใช้งานในโหมดนี้ได้นะครับ ในตัวเลือกตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนไปเปิด location ก่อน นะครับ โดยไปที่มุมขวาล่างสุดของจอนะครับ ที่เป็นไอคอน แจ้งเตือนแบบนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้ทุกคน มองหาคำว่า location นะครับ location นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ location นะครับหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการเปิด location ให้กับเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับก็ กลับมาที่หน้าจอของการตั้งค่าโหมดถนอมสายตานะครับ หรือว่า Night Light Setting นะครับ ก็กลับไปที่ ตัวเลือกแรกนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้ใช้งานได้แล้ว นะครับ หลังจากที่เราเปิด location ของเครื่องนะครับ Sunset to Sunrise นะครับ ก็จะขึ้นเวลาเปิดและเวลาปิดนะครับ ตามในวงเล็บนี้เลย นะครับ การเปิดหรือปิด location นะครับ มันจะมีผลต่อ อาการตั้งค่าตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะดูตาม location ที่เครื่องของเราได้ทำการ detect ไว้ว่าเราอยู่ในพื้นที่ไหนนะครับ มันก็จะ detect เวลาไว้นะครับว่าพระอาทิตย์ขึ้นเวลาไหนและพระอาทิตย์ตกเวลาไหนตามพื้นที่ที่เราอยู่ณตอนนี้นะครับตาม location ของเครื่อง นะครับ และตัวเลือกที่สองนะครับ ตัวเลือกที่สองนะฮะก็เป็นตัวเลือกอ ที่ใช้ในการตั้งเวลาเปิดหรือเวลาปิดตามที่เรากำหนดได้เอง จะมีเวลาขึ้นนะครับให้เลือกสอง สองตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ turn on ตัวที่ สอง ก็คือ turn off นะครับ turn on นะครับก็คือเวลาที่เราจะตั้งเพื่อทำการเปิดโหมดถนอมสายตาโดยอัตโนมัติเมื่อถึงเวลาที่เราได้ตั้งไว้นะครับ แล้วก็ turn off ก็คือพอถึงเวลาที่ที่เราต้องการจะให้ปิด มันก็จะทำการ ปิดโดยอัตโนมัตินะครับ โดยให้ทุกคน คลิกที่ เวลาตรงนี้นะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกเวลาที่เราต้องการจะให้เปิดนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ แล้ว turn off ก็เหมือนกันนะครับ เวลาปิดนะครับ ก็คลิกลงไปเลือกเวลาที่ต้องการ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ แค่นี้นะครับก็จะเป็นการตั้งเวลาเปิดเวลาปิดโหมดถนอมสายตาหรือ Night Light Setting ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ มันจะเปิดและปิดอัตโนมัติ โอเคครับ การตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ เมื่อทุกคนนะครับตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดหน้าต่างนี้ออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่าระบบมันจะทำการบันทึกให้อัตโนมัตินะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าคอมพิวเตอร์บน Windows สิบ นะครับให้อยู่ในโหมด Night Light นะครับหรือว่าโหมดกลางคืนนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโหมดถนอมสายตานะครับก็แล้วแต่จะเรียกนะครับก็ว่ากันไปนะครับคลิปทั้งหมดนะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับหากท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ